ฮัลโหล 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 สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับไอซ์ไอซ์ไทยนะคะ วันนี้เรามาเจอกันในคลิปที่พิเศษมาก ๆ เลยค่ะ เพราะคลิปนี้เนี่ยเป็นการขอบคุณทุกๆ คนนะคะ ที่ติดตามกันมา YouTube Channel icepadie นะคะ มี Subscriber หนึ่งแสนคนแล้ว และจริงๆ ตอนนี้เนี่ยมันเกิน หนึ่งแสนไปแล้วด้วยนะคะ ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆ ที่ติดตามกันแบบ I love you มากๆ เลยจริง ๆ ขอบคุณที่ไม่ว่าไอซ์ทำอะไรก็ support กัน
ทำบ้าทำบอพูดนั่นพูดนี่ คลิปดี คลิปไม่ดี คลิปมีสปอนเซอร์ ไม่สปอนเซอร์ ทุกคนก็ดูกันนะคะ
ขอขอบคุณมากๆจริงๆที่ให้การสนับสนุนกัน จนมีคนติดตามเยอะขนาดนี้แล้วแบรนด์ต่างๆ ก็ส่งของมาให้ไอลอง
เยอะมาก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 
คือจะบอกว่าทั้งหมดที่อยู่ข้างหลังนี้เนี่ยเขาไม่ได้ส่งให้ไอคนเดียวค่ะคือจริงๆแล้วเขาส่งมาเพราะไอมีทุกคน คือพอทุกคนตามไอเขาเลยส่งมาให้ไอลองนะคะ บอกเลยว่าจากวันแรกมาถึงวันนี้เนี่ยแบบมันมาไกลมากจริงๆ คือในวันแรกเนี่ยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยแกเราพูดอยู่กับใครก็ไม่รู้พูดกับคนเดียวหน้ากล้องอะไรอย่างเงี้ยคือแบบมันเขินมาก
มันเขินมาก
ไม่รู้จะยังไงแต่ว่า พอมันมีคนดูมันมีวิวมีคนมาคอมเมนต์มีคนมาคุยกับไออะมันทำให้รู้ว่าเฮ้ยเราไม่ได้พูดคนเดียวมันมีคนฟังเรานะคะ Love เนี่ยเป็นสิ่งเดียวที่พอจะตอบแทนความรักที่ทุกคนมีให้ไอได้นะคะ ก็คือการ giveaway นั่นเอง โดยไอแจกทั้งหมด หนึ่งร้อย รางวัลนะคะ ที่ตอนแรกอาจจะแจก หนึ่งร้อย ชิ้นหยิบของมาปุ๊บ เอ้า เกิน หนึ่งร้อย ชิ้น ก็เลยกลายเป็นว่าเป็น หนึ่งร้อย รางวัลก็แล้วกันรางวัลนึงเนี่ยก็จะแบบมีการ random ของเป็นชิ้นเล็กบ้างใหญ่บ้างอันโน้นบ้างอันนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะให้กรอกในลิงก์ด้านล่างนะคะว่าอยากได้อะไรกันไปใช้ และจะพยายามจัดให้ตามนั้นโอเคนะ ซึ่งของที่จะแจกเนี่ยมีมากมายหลายหลากมากๆจริงๆ
ลิปสติกเนี่ยทุกคนน่าจะได้ไปคนละหนึ่งแท่งเพราะว่ามีลิปสติกเยอะมากเป็นร้อยร้อยแท่งหลายหลายสี
ก็ขึ้นอยู่กับโชคนะคะว่าใครจะได้สีไหนไป ส่วนของอื่นก็มีตั้งแต่คอนแทคเลนส์ที่ทำสีผม blush on ครีมเคลิมต่างๆ นานา น้ำหอมมากมายจากคิวเพรส
อาวองเซ่ก็มีโซสกินก็มีเพอริเพอร่าก็มีบอกต่อก็มีโพสิทีฟก็มีลาโรชก็มีเฮรี่พาวก็มีนิกก็มีแม็กก็มีโกลเด้นโรสก็มีลอรีอัลก็มีซุปเปอร์มัมคลาวด้า
โอ้ยทุกสิ่งอย่างมันเยอะมากๆจริงๆ ไอ้เจ้าของไม่ลงในรายละเอียดก็แล้วกันเนาะเดี๋ยวจะโพสต์รูปไปให้ไปแอบส่องไปซูมไปดูได้ว่าเฮ้ยเราอยากได้อะไรแต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบ specific ได้มากขนาดนั้นอาจจะแค่แบบเป็น category ว่าเราอยากได้โซนๆไหนอะไรประมาณนี้นะคะ นั่นแหละแล้วก็แจกไปเลย หนึ่งร้อย รางวัลนะคะ กติกาก็ง่ายๆเหมือนเดิมค่ะ กด subscribe channel ของไอก่อนเลย กดไลค์วิดีโอนี้ด้วยแล้วก็คอมเมนต์อะไรบางอย่างก็ได้ใต้นี้ให้ไอรู้เรื่องรู้ราวนะคะ เสร็จแล้วก็เข้าไปกรอกรายละเอียดในลิงก์ที่อยู่ใน description box ด้านล่างนะคะ แล้วก็ติดตามไอในช่องทางอื่นด้วย Facebook Instagram อะไรแบบนี้นะคะ ที่เหลือก็แค่รอค่ะ รอว่าเราจะได้อะไรไป จะได้หรือเปล่าจะได้ยังไงนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆคนอีกครั้งหนึงนะคะ ขอบคุณ subscriber ทุกๆ คนที่รักกัน แล้วไอก็ขอสัญญาจากใจนะคะว่าจะตั้งใจทำคลิปอื่นๆ ออกมาอีกเรื่อยๆ ตลอดตลอดคลิปที่ทุกคนอยากดูอยากดูอะไรคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ สัญญาว่าจะตั้งใจทำทุกคลิปให้ดียิ่ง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 ขึ้นไปกว่านี้อีกนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆนะคะสำหรับวันนี้ไอไปก่อนแล้ว แล้วก็อย่าลืมไปเล่นกันนะคะกรอกในลิงก์ description box ด้านล่างนะ ขอให้ทุกคนได้ของกันไปที่ต้องการนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย